ข่าวดีนะครับสำหรับคนที่สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้นะครับ ตอนนี้บริษัท ASM มีเปิดรับสมัครตำแหน่ง Security Interviewer นะฮะเป็นตำแหน่งสัมภาษณ์ผู้โดยสารนะแล้วก็ตำแหน่ง Security Agent นะครับเป็นตำแหน่งรักษาความปลอดภัยสายการบินนะครับประจำสนามบินสุวรรณภูมินะฮะ ก็ รับคนที่สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ดีนะฮะ ตำแหน่งแรกเลยนะครับจะเป็นตำแหน่ง Security Interviewer นะครับหรือเจ้าหน้าที่สัมภาษณ์ผู้โดยสารนะฮะรายได้อยู่ที่ 18,000 ต่อเดือนนะฮะ ทางบริษัทมี ฝึกอบรมให้ฟรีนะครับอบรมทั้งหมด 10 วันนะครับแบ่งเป็นภาคทฤษฎี 5 วัน แล้วก็ภาคปฏิบัติ 5 วันนะฮะ ใครที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดก็สามารถเบิกค่าเดินทางคืนได้นะครับตั๋วที่เบิกได้จะเป็นตั๋วรถทัวร์ตั๋วรถไฟนะครับรถแท็กซี่ก็สามารถเบิกคืนได้นะฮะ เปิดบัญชีแล้วก็ ATM ฟรีนะครับเป็นของกรุงไทยนะครับตรวจสุขภาพประจำปีฟรีนะครับมีประกันสังคมประกันอุบัติเหตุนะฮะมีทุนการศึกษาบุตรเรียนดีให้ด้วยนะครับปฏิบัติงานเนี่ย6วันหยุด 1 วันต่อสัปดาห์นะครับถ้าเราไม่หยุดก็สามารถมาทำ OT ได้นะฮะ ก็จะมีทั้งหมดกะ 2กะนะครับกะเช้าแล้วก็กะดึกนะกะเช้าเนี่ยเข้างานตั้งแต่8โมงเลิก2ทุ่มส่วนกะดึกเข้า2ทุ่มเลิก8โมงเช้านะฮะ ทางบริษัทมีสวัสดิการเพิ่มเติมให้ก็คือ มีวันหยุดพักร้อนนะฮะ6วันต่อปีแล้วก็วันหยุดประเพณี13วันต่อปีนะฮะ ถ้าเป็นตำแหน่ง Security Interviewer นะครับหรือว่าตำแหน่งเจ้าหน้าที่สัมภาษณ์ผู้โดยสารเนี่ยรายได้อยู่ที่ 18,000 ต่อเดือนนะฮะคุณสมบัตินะครับก็จะรับ 25-50 ปีนะครับทั้งชายและหญิงนะฮะ ผู้หญิงนะครับต้องสูง 160 ขึ้นไปผู้ชาย 165 ขึ้นไปนะฮะการศึกษานะครับม.6 สายสามัญขึ้นไปนะ ประสบการณ์ 3 ปีขึ้นไปถ้าใครไม่มีประสบการณ์แต่ว่าสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้นะครับก็เดี๋ยวลองมาสัมภาษณ์ดูก่อนนะครับเขาจะสัมภาษณ์กันวันศุกร์ที่ 3 ตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับเริ่มสัมภาษณ์เวลา 7 โมงนะครับถึง 10 โมงเช้านะครับที่ออฟฟิศสาขากิ่งแก้วนะครับข้างสนามบินสุวรรณภูมินะครับออฟฟิศจะอยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9 นะครับเดี๋ยวยังไงผมจะส่ง location ให้อีกทีนะครับแล้วก็รายละเอียดในการเตรียมตัวเดินทางมาสมัครแล้วก็สัมภาษณ์นะครับ วันที่สัมภาษณ์นะครับการแต่งกายให้ใส่เป็นกางเกงขายาวสีดำนะครับกางเกงสแลกขายาวนะฮะรองเท้าผ้าใบหรือคัชชูก็ได้นะครับเสื้อต้องเป็นเสื้อเชิ้ตสีขาวนะครับจะแขนสั้นหรือแขนยาวก็ได้นะฮะ สัมภาษณ์เสร็จนะครับวันศุกร์ที่ 3 ตุลาคมอบรมต่อนะครับตั้งแต่วันเสาร์ที่ 4 ตุลาถึงวันที่ 14 ตุลาคมนะฮะ คุณสมบัตินะครับ ก็สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ดีนะครับ แล้วก็มีใจรักในงานบริการนะฮะ ต่อมานะครับก็จะเป็นตำแหน่ง Security Agent นะครับ เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเที่ยวบินนะฮะ รายได้อยู่ที่ 593 ต่อวันนะครับ คุณสมบัตินะครับรับ 21 ถึง 40 ปีนะครับ ทั้งชายและหญิงนะฮะ ผู้หญิงสูง 160 ขึ้นไป ผู้ชาย 165 ขึ้นไปนะ การศึกษานะครับม.6 สายสามัญขึ้นไปนะ สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ดีนะฮะ มีใจรักงานบริการนะฮะ รายได้นะครับจะออกทุกวันที่ 15 แล้วก็สิ้นเดือนนะฮะ เป็นของกรุงไทยนะฮะ โอเค ใครสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาสมัครกับทางผมได้เลยนะครับ ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้นะครับ สามารถโทรเข้ามาหรือแอดเข้ามาได้เลยนะครับ ถ้าแอดเป็นเบอร์นะครับ ก็ใส่เบอร์ผมลงในช่องเบอร์ได้เลยนะครับ ถ้าแอดเป็น ID นะครับ ให้ใส่ ID ภาษาอังกฤษ แล้วก็ตามด้วยเบอร์ผมนะฮะ ก็แจ้งว่าสนใจตำแหน่ง เจ้าหน้าที่สัมภาษณ์ผู้โดยสาร หรือตำแหน่ง เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเที่ยวบินได้เลยนะครับ หรือถ้าใครไม่มีม.6 สายสามัญหรือว่าไม่สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้นะครับ ก็จะมีตำแหน่งอื่นๆให้ลงนะครับ ในเขตกรุงเทพแล้วก็สมุทรปราการนะครับ เป็นรับทั้งรปภ.แล้วก็แม่บ้านนะครับ ถ้ารปภ.เนี่ยก็มีหน่วยงานตามห้าง ตามโรงแรม ตามคอนโด สำนักงานออฟฟิศ โรงกลั่นน้ำมัน โรงไฟฟ้านะฮะ คลังสินค้าสนามบินสุวรรณภูมิ คลังสินค้าสนามบินดอนเมือง หรือจะเป็นตามหมู่บ้านก็มีนะฮะ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงนะครับ ก็จะรับรปภ.ในส่วนของคลังสินค้าสนามบินสุวรรณภูมิ คลังสินค้าสนามบินดอนเมือง แล้วก็ตำแหน่งแม่บ้านนะครับ แล้วก็รปภ.แถวๆแยกบางนานะครับ โอเคนะครับ ถ้าใคร สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ตามเบอร์ที่อยู่หน้าจอนะครับ ส่วน พี่ๆเพื่อนๆคนไหนมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์สอบถามไว้ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามเข้ามาตอบให้ครบทุกคนนะครับ โอเค ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผม Ta Sarawut สวัสดีครับ